สวัสดีครับ ผมชื่อซูซูกิวาราชิอยู่เกม Terraria อยู่ part ที่ 4 จากตอนเดิมที่แล้ว งั้นเราจับปลาแล้ว เราจับปลามาไอ้นี่เอามาขาย เดี๋ยวต้องเก็บไอ้นี่ เก็บไส้เดือนยอน โอ้โห ปลาสองตัวเขา เก็บ <laughs> อะไร เดมอนไอ เราก็ค้าธนูลิส damage เราก็แรงขึ้นแล้ว คราวนี้ ซื้อกัน ซื้ออันนี้ มันคือ อันนี้ไว้ปาระเบิด เราเก็บไว้ ตอนแบบว่า ตอนแบบมอนมาเยอะๆ มันจะดีมาก ไอ้ระเบิดเนี้ยมันจะลองปาดูนะ เห็นไหม แป๊บเดียวตาย มันแล้วแต่ว่าจะเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องลองปาดิ เฮ้ย โอ้โห รัศมีอันตรายมาก อย่ามาใกล้ damage ค่อนข้างจะแรง อุ๊ย <laughs> ตาย คันนี้ตกในนี้กัน เฮ้ย มา ตกปลา ต้องได้ ตกก่อน เราจะได้เลยไหม มันต้องได้อยู่แล้ว ได้เหอะ ทำไมไม่ได้อะ โอ้ หน้าฝนเหรอ เขาใส่หน้าฝนน่าจะไม่ได้มั้ง เนี่ยลึกขนาดนี้ยัง ปะค่อยๆลง ค่อยๆลง ตึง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  ตึง เก็บ เอาเลยอุ้ยถอยทาก เก็บ อุ้ยโอ้ย โอ้ย เออ ขุดแร่ทองทองไม่ได้ขุด ทองดีกว่าลิก เหมือนพี่เอ็กน่าจะขุดได้มั้ง อ๋อโอเคขุดขุดขุด ขุดทองก็ดีกว่าฮะ ไม่ต้องไปขุดลิกกับ เฮ้ย ทอง ทองดีกว่าไหมหรือ silver ดีกว่า มันแล้วแต่อะเลือกเลือกเลือกไปเถอะ อุ้ย อืม อืมอุ้ย ดอกเดียวก็ตายแล้วเหรอ โอ้ รู้ว่าปลาสองดอกรู้ว่าไม่ตาย อืม นี่นา silver ต้องขุด ขุดไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ บอกขุดไว้ทำอะไร หาแร่ไง ถามแบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลยเราก็รู้ เราถามอะไรแปลกๆวะ ช่างมันเถอะ มาละ อืม โอเค เดี๋ยวว่าเราถ้ามีมอนนะป่านี้เราไปต่างโลกแล้วมั้งเนี่ย พาเราไปต่างโลกเลย ไปอีเซไคละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คริสตัลไลท์เก็บ โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เหยียบระเบิดเหรอ บ้านะ เฮ้ย ไต่ <laughs> รถรางพังเลย ดูดีก็เหยียบระเบิดโอ้ยกับดับไม่ดูอีก โอเค ขายมา เอาอันนี้ ไม่ขาย เก็บ เอาแร่ silver นะวะ เอามาวะ silver เอาไปเผา ส่วนเอาแร่ทอง เอาไปเผากัน ไอเอาก็ตูรูอย่าเพิ่งใช้นะ ยังไม่สู้ยังไม่สู้ตอนนี้ยัง ตามไปเก้าอุ้ยตีพอเล็ก เดี๋ยวดูว่า damage 9ยิงแรงเท่าไหร่ ยิงไม่โดน16ยิงแรงอยู่นะธนูยิงแรงอยู่นะ สายเลนจะขาดไม่ได้ ธนูขาดไม่ได้อ่ะ นะครับ ธนูโหดไปก่อน อ่ะ ครับปึ๊บ แล้วก็เอาไปขาย ธนูไม่ใช้ละ โอ้ย แมลง เก็บใช้เอาไว้ตกปลา อย่างดี มา โอ้ย21แรงมาก โอ้โหติดขี้ ยิงแล้วติดขี้เลยเจอละจุดเราที่เราตาย ข้างคาวข้างคาวเหรอทำไมทำไมฮะ จะจิกให้ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ใช่คำว่าจิกเลยใช้คำว่ากัดเออไก่จิกนั่นมันไก่แล้ว ใช้ผิดคำอีกไม่ได้เลย ใช้มันถูกต้อง จิกกัด ไม่รู้มันอันไหนอันไหนก็เหมือนกันไม่รู้ ช่างมันเถอะโอ้ย หอยไป ตัวแม่ตัวแม่อ่ะโอ้ยตัว อ้ายสลาม เบบี้สลาม <laughs> สะกิดแป๊บเดียวตาย หายใจไม่ออกเลย มาถึงก็ดัก <laughs> ไม่รอดหรอก เนี่ยโอ้ยอย่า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  เฮ้ยเลด แค่นี้ต้องเก็บ เลด นี่ ตายนานละ เฮ้ยยารีคอยอยากได้ เออ เก็บมา คราวนี้ เฮ้ย เฮ้ย แน่ ตัวอะไร หนอน หนอน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดูมัน ดูมัน ดูมันทำดิ เฮ้ย โผล่มันเถอะ อุ้ย โดน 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 ดับเมจ ยัง อันนี้ ชุดเกาะ เกาะ อะไรอะ ไปละ เปลี่ยนใจ เหมือนไปแล้วมั้ง ไม่ทำละดี ไปเข้าไป เกือบนอนจะไปนอนก็ไปคุยกับลาบมะม่วงแล้ว ไอ้ยะ ปึ๊บ ว่องไว ว่องไวเร็วสัก <laughs> แหม่อย่ากับดับ ปึ๊บ ได้แล้ว เออ ตายเหยียบดับ ก็มี
No, God, please, no!
เห็นปุ่มเหยียบ อู้หูตายแล้ว ตายแล้ว ตายอีก ตายไปหลายรอบแล้วนะ ตายก็ตายอ่ะ ตอนนี้ เก็บก่อน เอาลิสมา แล้วก็ไปเอามานี่ คุยคุยคุย คุยครับ เอาลิสมา ทำเป็นแร่ ส่วนก็ จับ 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 สปอนเยอะมากเลย แมลงอ่ะ บาเลย ตอนนี้ต้องไปนี่ละ เอาระเบิดมา เอาระเบิด ไว้กับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขอเอาเจลมา เอาเยอะๆ <laughs> monster จะได้ไม่ทันตั้งตัว เรา โอ้ย ให้มาเยอะ เก็บ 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 เก็บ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  เอาเต็ม คราวนี้ระเบิดตอนนะเราเจออะไร โอ้โหชูริเคน ปาระเบิด ได้ลูกธนู มาฟรีๆได้ลูกธนูมาฟรีๆ ตอนนี้ต้อง ค่อยๆ โอ้โห ช้างคาว เนี่ยจะรอดไหม อุ้ย โอ้โห โอ้ ค่าเข้าได้ดรอปอันนี้ อ๋อความลึก ไอที่วัดความลึกสามารถวัด มันสามารถคับของมันดีเราต้องการอยู่แล้ว โอเคต้อง โอ้ย สเกลตันตาย โอ้โหติดโซโลเนต โอ้ย เอ้ย มามามาใครจะโดนเฮ้ยเฮ้ยผีจะโดนแน่ๆโดนระเบิดโอ้ยโดนระเบิดตัวเอง ตาย มาจุดเราถึงจุดละอันนี้ยา ต้องค่อยๆ ดู ว่ามีอะไรไหม ดูก่อน เขียนยังช้าๆ ระเบิดไหม ต้ม <laughs> ตอนนี้ต้องอุ้ย อันนี้เราได้อันนี้สวม โอเค ได้ยา อ่ะ นี่ไงได้ยา เฮ้ย มาดูว่า <laughs> มันจะเจออุ้ยอันนี้เยอะ ต้องฆ่าฆ่าฆ่า ฆ่า ฆ่า เออนั่นแน่ ข้อนี้ เออ โอ้โหสลาเมนเดอร์ยา อย่ามาโยงไป แหม เจอสลาเมนเดอร์ก็แย่เลย เฮ้ย อย่าอย่า อย่าอย่า อย่า โอ้โห มาเธอร์สลามต้องเดิน <laughs> อ่ะตายทั้งโลกทั้งแม่ <laughs> กินยาแป๊บหนึ่ง อันตราย อ่ะต้องขุด เห็นแร่ทองว่างวิ่งวิ่งเลย เห็นแร่ทองเฮ้ย อย่า รู้ทันที วิ่งวิ่งต้องขุดอ่ะ โกครับ ขุดโก เห็นอะไรต้องวิ่งวิ่งต้องขุด อ่า สันเฮ้ย มาละ เนี่ยตัวน่ารำคาญ คราวนี้ก็ต้อง อ่ะ อะไรปะวาร์ป เก็บไอ้นี่มา ดูนะมีอะไรไหม เพาะแร่ตรงนี้ใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆอ่ะเมอร์แชนโอเค มาขายใช่ไหม ขายอันนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่นี่สลาม ตาย <laughs> ตาย ไอ้นี่พ่อค้าตายเลย โอ้โห ฆ่าลุงตายตายเลย ตายคาบ้านเลย ทำไมทำแบบนี้วะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ ต้องเผาไหม เอาอันนี้ silver เอาอัน ทองไปกัน ต้องมียา สปีด จำนวน ส่วนเราต้องเก็บอันนี้เก็บไป เจลเก็บมา ส่วนที่เหลือต้อง ไอเจน เกิดแล้วอันนี้เกิด ตอนนี้ต้องไป ไปนู่นดีกว่า ยาดีควายมาอันนึง เผื่อว่าต้องหนี ใช้ตอนนี้ ตอนนี้ต้องเก็บ อ่ะ เนี่ยเฮ้ยขาย5โก สต็อปวอชจากได้อะ5โกมันใช้ดีมาก เดี๋ยวค่อยมากัน เอาเหล็กมา3ชิ้น อ่ะ ได้ฮุก โอเค จบแค่นี้ นก ยิง5ทิ้ง <laughs> อ่ะ เก็บไอเห็ดม่วงๆเก็บ มา โอ้ย กัดเจ็บจังอะ ยิง ตัวแตก เฮ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โห ระเบิดด่วน เฮ้ย โอเค โอเคเราได้ปืนแล้ว นี่ไง คราวนี้ มา ยิงตาแตก <laughs> เฮชอตเราได้ปืนละ ไม่ต้องกลัว เรามีปืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับลูกธนู เราใช้ข้างนอกปืนอะ ใส่เลยมันแล้วแต่ว่าใช้ธนูหรือปืนก็ได้ <laughs> แตก แตกสองดาวแตก ตอนนี้ต้อง สร้างบ้าน ไปขายปืน ได้ ตอนนี้ต้อง จับมัน จำนำเรียบร้อยหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ต้องทำอะไร ตู เดี๋ยวซีต้อง จะมาสปอน ตรงบ้านเรา ซีจะเกิด มันแล้วแต่ว่ามันเกิดกี่คน ตอนนี้ต้อง นี้ละ งั้นก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ